มาไว้ไว้สา ขอปอนพระเจ้าเป็นบุญของเฮา เงาจืนจอย อย่ายอม บุญเลิกเอ็ดตะวัน งามดี จุมปาจุมปี ดอกจีดอกได้สมปองถวายน้องใจอาจว่า มาทุกมาสุมมาสุมมาสาย
จาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเว
ก็ต่อไปท่านพระครูวิสิทธิ์พระพุทธยาท่านพระสงฆ์อนุโมทนาเรียนเชิญท่านได้
อิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปัจจิตังตุหังคิปะเมวะสมิจจโต จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา เตโยเววะยาเยโนยะตาโลธัมมาวานันเตอายุวันสุขังพลังโสสหสเพหิยเตปิโสอะคาลโตสุขิโตวิโรโต ทัสสะสะเลอะโลโกโสขินุภาเวนัสสะทาโสติภาวันตุเต โตสัพพมังคลังลักขันโตสัพพเทว ตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
นะครับพิธีอัญเชิญน้ำสรงพระธาตุก็เป็นเสร็จพิธีลงนะครับ ที่เรารอคอยมาทั้งหมด หกร้อยกว่าปีปีนี้เป็นปีแรกเป็นปีปฐมฤกษ์ที่ได้รับพระราชทานมานะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของพี่น้องชาวจังหวัดน่านที่แรกนะครับองค์แรกที่เราได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวานนี้นะครับที่จะมอบให้กับท่านเป็นวัตถุมงคลที่ระลึกให้กับท่านผู้อำนวยการ องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
พุทธรูปองค์แรกที่ผ่าน
สา
และนั้นก็น้ำสงฆ์
ธุนะครับพร้อมกับเรือแข่งจำลองของจังหวัดน่านอีกหนึ่งลำนะครับ รูปแบบนี้ครับชนะการประกวดที่หนึ่งครับชนะเลิศการประกวดของจังหวัดน่านเรานะครับเป็นเรือแข่งจำลอง เป็นลำที่สวยที่สุดนะครับเป็นลำที่ชนะเลิศการประกวดเรือแข่งจังหวัดน่านนะครับเรือแข่งจำลอง แต่สำหรับ พระพุทธมหาอุปที่สองนะครับแข่งจำลองนะครับของจังหวัดน่านเรา ประมาณเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนจะมีการแข่งเรือ เรือจะลำใหญ่กว่านี้นะครับไม่ได้ลำนี้แข่งครับ นอกจากนี้ครับเราเรียนสถานพิเศษประมาณนี้นะครับเป็นพิธีใหญ่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรือแข่งจำลองอีกลำครับ
ท่านผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ตลอดจนถึงขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่าน เสนีจิตตเกษมพร้อมด้วยคณะ ญาติโยมทั้งหลาย ในวาระโอกาสในปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามงคลสมัย ที่สำคัญที่สุด ของปวงชนชาวไทยทั้งหลาย ที่ได้รับ พระกรุณาโปรดเกล้า อัญเชิญน้ำสงฆ์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งได้มาถึงที่วัดพระธาตุแช่แห้ง โดยมีท่านผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน พร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ทั้งสองท่านซึ่งถือได้ว่าเป็นหลักสำคัญ โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดน่านก็ถือได้ว่าเป็นเจ้าเมืองน่าน เมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมา และตัวท่านของผู้อำนวยการของอพท ท่านก็ได้ถือได้ว่าเป็นผู้แทน พระองค์ที่ได้อัญเชิญน้ำสรงพระธาตุมา ทั้งสองท่านเหมาะสมที่สุด คำว่าเหมาะสมที่สุดนี้นั่นก็หมายความว่าต้องมีที่มาที่ไปอย่างแน่นอนนะทั้งสองท่านอย่างที่อาตมาภาพได้เจริญพรว่าพระธาตุแช่แห้ง จะปรากฏบุคคลสำคัญขึ้น ในงานประเพณีต่างๆเป็นที่ปรากฏแล้วว่าบุคคลสำคัญแต่อดีตมาจนถึงวันนี้ก็ปรากฏว่าหลักสำคัญที่สุดคือสองท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ก็โดนบันดาลให้ความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้น อาตมาภาพได้ศึกษาประวัติของวัดพระธาตุแช่แห้งถึงอัศจรรย์เจ็ดประการ วันนี้ปรากฏให้เห็นชัดเลยนะโดยเฉพาะอัศจรรย์ที่ปรากฏว่า ได้ มีฝนตกขึ้นก่อนงานประเพณีซึ่งร้อนอบอ้าว ซึ่งไม่ปรากฏมาก่อนในขณะที่ขบวนหลวงขึ้นมาที่นี่ก็ปรากฏฝนตกอีก นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นนิมิตหมายอันดีของ การทำงานเพื่อถวาย องค์พระบรมมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งอาตมาภาพจึงขออำนวยพร คณะผู้ขององค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอดีตเจ้าผู้ครองนครน่านหกสิบสี่พระองค์ตลอดไปจนถึง อดีตบรรพบุรุษชนของทุก ตระกูล ทุกท่านทุกคนคงได้อนุโมทนาที่ท่านทั้งหลายได้ทำงานล้านนานี้จนประสบความสำเร็จได้ขอความสุขขอความเจริญจงมีแก่ทุกท่านขออำนวยพร
ประธานชุดสี่นะครับ พ่อประธานบริหารหลวงนะครับขอเชิญท่านครับ เชิญได้ท่านรองครับขอเชิญทุกท่าน
เอาเอางั้นเลยนะครับ
เอาเนี่ย ได้สดๆเลย ไป
เต็มที่นะครับ
ขอขอบคุณคณะครูจากโรงเรียนศรีนครน่านเป็นอย่างสูงเจ้าขอเรียนเชิญคุณทวัชชัยเชื่ออ้วนนะเจ้าพัฒนาการอำเภอภูเพียงเป็นผู้มอบรางวัลนะเจ้า
ครับเรียนเชิญท่านพัฒนาการครับ
แล้วท่านพัฒนาการบอกว่าหลังจากนี้แล้วคือประกาศผล การประกวดจัดสวนพืช พืชผักสวนครัวนะเจ้า
เอาละเนอร์
คุ้มบ้านหนองเตาหมู่ที่สามนะเจ้า
ครับ
กับ
สำหรับท่านที่ได้ส่งผลงาน
บางท่านมา เป็นคนภายใน อำเภอภูเพียงทั้งหมดเจ็ดตำบลนี้บางท่านก็มาจากต่างตำบล ต่างอำเภอต่างจังหวัดครับที่ท่านได้เดินทางมามหาธาตุเจเฮง ประจำปีนี้
ต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ